เสร็จแล้วครับทั้งหกชุดมีแต่ชุดงามๆพี่น้องครับ สาวน้อยร้อยชุดของทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิ่งหมอลำ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามเบิ่งเข้ามาติดตามชมในคลิปของคนมักหมอลำทุกๆคลิปนะครับพี่น้องครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผู้ใดนะครับคิดเห็นจังใดชอบแบบใดลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเอาพี่น้องครับบ่เว้าอีหยังหลายใหญ่ห่างนะครับไปเข้าประเด็นของเฮาเลยแล้วกันนะครับ ตามที่เราได้ทราบกันเนาะ คุณพจน์ดีไซน์นะครับเป็นคนตัดชุดให้อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับในชุดช่วงคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องหลายต่อหลายชุดเป็นร้านประจำเลยก็ว่าได้ ทำงานดีทำงานเร็วนะครับ ผมกระบอกคิดคือกันว่าหกชุดมันสิแล้วภายในอาทิตย์เดียวนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับมีแต่ชุดงามๆพี่น้องครับ อยากเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งใส่แล้วนะครับพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขออนุญาตคุณพจน์ดีไซน์นะครับได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปนำกันอีกจักรอบหนึ่งนะครับรอบๆชุดนะครับมาเบิ่งความสวยความงามนะครับของชุดแต่ละชุดนะครับ มาเบิ่งความวิจิตรอลังการ ของชุดที่เพิ่นได้รังสรรค์ออกมานะครับพี่น้องครับ เฮ็ดดีนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนว่าอุ๋งอิ๋งนะครับสาวน้อยร้อยชุด แต่สำหรับผมมันบ่แม่นแล้วครับทุกมื้อนี้มันเกินร้อยชุดแล้วครับเด็กน้อยคนนี้ นี่แหละครับ ความฮักความแพงความเมตตานะครับที่พ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีต่ออีหลาอุ๋งอิ๋งอยากให้อีหลาอุ๋งอิ๋งใส่ชุดงามๆขึ้นเวทีเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับเพราะว่าสิเป็นทั้ง เอฟ ซี นะครับแม่ฮักต่างแดนเนาะดีไซเนอร์ ต่างแดนนะครับผม แม่นก นะครับ รวมถึงนะครับ ผู้รังสรรค์ผลงานนะครับ คุณพจน์ดีไซน์ที่เฮ็ดออกมาได้ดีนะครับพี่น้องครับ เอาเป็นจังไดนั่งหรือนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ละชุดแต่ละสีนะครับมีความแตกต่างกันแบบใดนะครับ ความอลังการมันเป็นจังไดพี่น้องไปครับ
ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนบ้านบอนจากบ้านนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้า ใส่ ลบคำเหม็นด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ ส่งเสียงวอนวอนสาวนาลาดอน ยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หานให้สู้อย่าลงความหวัง สิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ ลูกเมื่อยไหลแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแห่งใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำ ชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกลมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน หวังมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหาน แค่นี้ก็ใจเบิกบาน เส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้น ทางฝัน